มาแล้วครับขบวน ห้าหนึ่งเจ็ด นะฮะ ก็วันนี้ก็มาก่อน สี่หนึ่งเจ็ด นะฮะ แต่ว่าเมื่อวานนี่มามืดนะฮะ จะ ห้าหนึ่งเจ็ด วันนี้วันนี้มาก่อนนะฮะก็ออกบ้านไผ่มาแล้วนะตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับ จากสถานีมานี่นี่น่าจะประมาณสามนาทีฮะ วิ่งช้ามากนะใจจะขาดนะ <laughs> ขามารถหนักนะก็วิ่งช้านะก็วิ่งราวๆห้าสิบห้านะไม่เกินนี้นะ <laughs> ขากลับนี่ หกสิบเจ็ดสิบได้แล้วฮะประมาณนั้นเพราะรถเบานะ มาอีกแล้วครับไอ้ตัวนี้ <laughs> ตามมาประจำนะ